ลองวิสัยนะ
เป็นศึก ท่านที่พูดอะไร เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พูดจาเลอะเทอะบอกว่า
ทำไม
ต้องมีความเห็นต่อคนอื่นบ้างหรือเปล่าโอ้โห แต่กระหม่อมฉันก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
ที่ท่านมันก็เสื่อมเหมือนกัน ฮะ
หยุดได้แล้ว
พวกท่านกลับเถอะ
ไม่ได้ถาม
เมืองนี้ปากเหม็นทั้งเมืองแน่ พูดอยู่กับหน้ากูเนี่ยบ้าไงพวกแกนะ
ไม่ต้องออกความคิดเห็นจะได้หรือเปล่า
น้องพี่
เสด็จพี่เพคะ
ว่ายังไง
วันนี้พระผู้มั่นเสด็จมา น้องรุ่งทิพย์น่ะ ยังไม่ได้เตรียมของขวัญต้อนรับเจ้าพี่รุ่งสุริยาเลย ถ้าเป็นเช่นนั้น วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า หม่อมฉันรุ่งทิพย์ จะขอทรงอาชา เพื่อเป็นของขวัญต้อนรับพระคู่มั่นจะได้หรือเปล่าเพคะ
ทิพย์
หม่อมฉันตั้งใจเอาไว้เพคะเจ้าพี่
เดี๋ยว
รุ่งทิพย์ มันจะดีเหรอน้อง
เจ้าพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
ทำไมแล้วเพคะ
การที่จะทรงอาชาได้ต้องเป็นผู้ชายอกสามศอกเจ้าเป็นผู้หญิงมันอันตราย
ขอเดชะองค์หญิง
ว่ายังไง
ก็หม่อมฉันคิดว่าการทรงม้าขององค์หญิงนั้นหม่อมฉันเห็นไม่เหมาะไม่ควร
จะไม่ให้หญิงทรงม้า
หม่อมฉันอยากให้องค์หญิงเปลี่ยนจากทรงม้า เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานได้ไหมเจ้าค่ะ เพราะว่าเขามีปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่ องค์หญิงก็ปั่นเพื่อหม่อมฉัน เพราะการปั่นจักรยานนั้น
ไหน
มันทำให้
โอ้โห
สรีระของเราได้เคลื่อนไหว
เอาละครับไอ้นั่นจ้องแล้วครับ
อย่างช้าๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาอะ นึกไปนึกมาไม่อยากขุดทองมากู
หรือว่า
ขุดทอง
ทั้งสี่พระองค์ที่มา จะให้หม่อมฉันปั่นให้ดูไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแหม
โน่นโน่นโน่นเขาเรียกไปปั่นแล้วนู่น ปั่นจักรยานไปด้วย
ปั่นจักรยานไปด้วยไป
ปั่นไปด้วย
โอ้โห
แหม
ลักษณะนี้น่าจะปั่นมา7 ย่านน้ำเลยเนี่ย
ลักษณะเนี้ยปั่นไม่ถึงเส้นชัยด้วย
ทำไม
มีผัวกลางทางแน่
พระองค์ไหมคะ นักพวกของฉันเนี่ยขออนุญาตไปทำภัตตาหารเพื่อจะมาเสวยเปิดมาถวายพระคู่มั่นขององค์หญิงได้หรือเปล่าไหมคะ
แหม ไม่ต้องไม่ต้องการทำอาหารน่ะมีแม่ครัวอยู่แล้วเอางี้นะพวกเจ้าน่ะไปจัดงานให้เรียบร้อยตรวจดูภายในงานก็พอ
ได้เลยไหมคะนำมาชัดทูลา
ไป เป็นยังไงบ้างเพื่อนถูกใจบ้างไหมล่ะ
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละ
ลักษณะจะไม่ถูกใจท่านพี่
เจ้าพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบียค่ะ
ไม่ได้เลย
วันพรุ่งนี้หม่อมฉันตั้งใจจะทรงอาชา ยังไงหม่อมฉันน่ะก็ทำได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชายความสามารถเดี๋ยวนี้ก็เท่าเทียมกันแล้วเบียค่ะ
เจ้ามั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจสิเบียค่ะ
เอาถ้ามั่นใจแล้วก็ได้คุณผาเมือง
พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปจัดประนำพิธีให้เรียบร้อยว่าพรุ่งนี้น้องสาวเราจะส่งอาชาให้คุณมันดูทำให้เรียบร้อยเข้าใจหรือเปล่า
รับที่ก้าวกระหม่อมทูลลาเลยพะยะค่ะ
ส่วนท่าน ไปเป็นคนช่วยขุนผาเมืองส่วนทหารทุกคนก็ตรวจดูเวรยามให้เรียบร้อยด้วย
นี่จะบ้า ทูลลาพระเจ้าค่ะ
โชคดี
ปั่นจักรยานไปด้วยนะแก
เพื่อน
ปั่นไป
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนนะไปพักกับเรา เราจะพาเพื่อนไปพักในที่สบายส่วนรุ่งทิพย์กับรุ่งสุริยา ก็เจรจาพูดคุยสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน
พี่ค่ะ
เพคะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อน
เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงไปพักผ่อนก่อนเถอะเพคะ
ไป ไปไปไป
ก็หม่อมฉันฝากเสด็จพี่ทั้งสองด้วยนะพี่ค่ะ
ไป
และไอ้สองตัวนี้อยู่ด้วยกูว่าจะหลับได้นอนเนี่ยคืนนี้
เป็นไรคนหยิบอะไรล่ะนางข้าหลวงไม่ดีเดี๋ยวกูจัดให้ใหม่มึงก็ทำหน้าดีๆดิ เออมาเร็ว
ทำเป็นเล่นมึงเอากันจริงใช่ไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย มึงคิดกันจริงใช่ไหม
ทูลลานะเพคะ
ช้าก่อนเรไร บัวลอยด้วย
เพคะ
สำหรับเรไร ฉันมีธุระจะวานใช้เธอ ฟังฉันให้ดีนะ ลงไปที่คอกม้า
ไปที่คอกม้า ไปหาพี่อัศวินลาเหรอเพคะ
ไม่ต้องออกอาการมากก็ได้ อะไรบัวลอย
องค์หญิงเพคะหม่อมฉันก็ไปได้นะเพคะ
ฉันใช่เลไลเธอชื่อเลไลหรือไงฮะไปพักได้แล้วไม่ใช่หน้าที่
อีกแล้ว
ฟังให้ดีนะเลไล
เพคะ
ลงไปที่คอกม้า ไปบอกไอ้ทหารเลวเลี้ยงม้าอัศวินนา ว่าวันพรุ่งนี้3 โมงเช้า หญิงรุ่งทิพย์ จะทรงอาชา เพื่อเป็นของขวัญ ให้กับพระคู่มั่นรุ่งสุริยา ไปสั่งด้วยนะ ว่าให้นำอาชาตัวโปรดมา ห้ามขาดแม้สักนาทีเดียวเข้าใจหรือเปล่า
ได้เพคะองค์หญิงหม่อมฉันจะรีบไปเลยเพคะ
ดีมากไปได้แล้ว
เพคะ
รุ่งทิพย์เจ้าคิดดีแล้วหรือ จะขี่อาชาทรง แต่พี่ว่า มันจะอันตรายต่อเจ้าได้นะ
เจ้าพี่เบียคะ น้องหญิงตั้งใจไว้แล้ว ว่าจะทรงอาชาถวาย